ในโลกของเครื่องจักรก่อสร้างขนาดใหญ่ ไม่มีชื่อไหนที่โดดเด่นไปกว่า Caterpillar และในปี 2026 นี้พวกเขาได้นำเสนอสุดยอดนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม กับ Caterpillar D12 Bulldozer รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่ได้มาแค่ขนาดใหญ่แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมาในวงการเครื่องจักรกลหนัก Caterpillar D12 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการในงานก่อสร้างระดับใหญ่อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นงานเหมืองงานถมดินขนาดมหึมา หรือโครงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในระดับประเทศ D12 คือคำตอบที่ให้ทั้งพลังความแม่นยำและความทนทานในระดับสูงสุด มาเริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น D12 ปี 2026 มาพร้อมกับสีเหลืองคลาสสิกของ Caterpillar ที่เปล่งประกายด้วยการเคลือบเงาแบบ HD ทั้งคันมองเห็นแล้วรู้สึกได้ถึงความแกร่งและความมั่นคง ด้านหน้าของตัวรถติดตั้งใบมีดขนาดยักษ์พร้อมระบบไฮดรอลิกที่พัฒนาใหม่ ให้สามารถปรับระดับและองศาการใช้งานได้ละเอียดและแม่นยำยิ่งขึ้น ตัวโครงสร้างทั้งหมดผลิตจากเหล็กกล้าพิเศษ เสริมความแข็งแกร่งให้สามารถทำงานในทุกสภาพพื้นที่และภูมิประเทศ ภายในห้องโดยสารของ D12 ถูกยกระดับให้ทันสมัยที่สุดเท่าที่ Caterpillar เคยพัฒนาเบาะนั่งแบบปรับอัตโนมัติพร้อมระบบลดแรงสั่นสะเทือน พื้นที่ภายในกว้างขวางและเงียบสงบ ระบบหน้าจอควบคุมแบบทัชสกรีนที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบ GPS และเทคโนโลยี Smart Machine ของ Caterpillar ได้อย่างสมบูรณ์แบบนอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน มองเห็นพื้นที่อับสายตาได้อย่างชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้แก่ผู้ควบคุม ในด้านสมรรถนะ D12 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ C36 รุ่นใหม่ล่าสุดของ Caterpillar ที่สามารถให้พลังมากกว่า 950 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่สามารถรับมือกับทุกงานถม งานขุดหรืองานปรับพื้นที่ขนาดใหญ่ได้อย่างไม่มีปัญหา ระบบส่งกำลังและเกียร์ได้รับการออกแบบมาให้ตอบสนองอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดการสิ้นเปลืองพลังงาน อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบอัจฉริยะ Cat Command ที่อนุญาตให้ผู้ควบคุมสามารถควบคุม D12 จากระยะไกลผ่านระบบรีโมทซึ่งเหมาะสำหรับการทำงานในพื้นที่อันตรายหรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะกับการมีมนุษย์เข้าไปอยู่ ระบบนี้ยังสามารถจดจำรูปแบบการทำงานและปรับแต่งให้เข้ากับสภาพพื้นที่โดยอัตโนมัติ ระบบช่วงล่างของ D12 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับแรงกระแทกอย่างหนัก โดยเฉพาะในพื้นที่ขรุขระหรืองานเหมืองแร่ หน้าสัมผัสของแทร็กถูกออกแบบให้กระจายน้ำหนักได้ดี ช่วยลดแรงกดทับต่อพื้นผิว และยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ Caterpillar D12 ปี 2026 ยังใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีควบคุมมลพิษใหม่ ให้เป็นไปตามมาตรฐานระดับโลกในด้านการปล่อยควันเสีย เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และสามารถทำงานต่อเนื่องได้หลายชั่วโมงโดยไม่เกิดความร้อนสะสมจนเกินไป แม้จะเป็นเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่มาก แต่ D12 ถูกออกแบบมาให้การบำรุงรักษาเป็นเรื่องง่าย ด้วยช่องเปิดขนาดใหญ่สำหรับตรวจสอบเครื่องยนต์และระบบต่างๆ พร้อมระบบวิเคราะห์การทำงานแบบเรียลไทม์ที่แจ้งเตือนเมื่อถึงรอบการเปลี่ยนน้ำมันหรืออะไหล่ ช่วยลดเวลาการหยุดทำงานและเพิ่มความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจในระยะยาว Caterpillar D12 ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรกลหนักธรรมดา แต่เป็นผลลัพธ์ของเทคโนโลยีวิศวกรรมและนวัตกรรมที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว มันคือความภาคภูมิใจของวงการอุตสาหกรรม และเป็นคำตอบของทุกงานก่อสร้างที่ต้องการพลัง ความแม่นยำ และความทนทานในระดับสูงสุด หากคุณกำลังมองหาบูลโดเซอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในตลาดตอนนี้ ไม่มีคำตอบไหนที่เหมาะไปกว่า Caterpillar D12 รุ่นปี 2026 นี้แล้วคุณละพร้อมหรือยังที่จะสัมผัสพลังแห่งอนาคต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ และเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของอุตสาหกรรมไปตลอดกาล